วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราก็มีกิจกรรมกันทั้งวัน จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าการทำงานนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะลืมไม่ได้อย่างเด็ดขาด ก็คือการรักษากำลังใจของตนเอง ทำอย่างไรที่เราอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ต้องสามารถภาวนาหรือว่ากำหนดลมหายใจเข้าออกได้ ถ้าเป็นการฝึกฝนในระยะแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าใช้ความเพียรพยายามเข้าจริงๆแค่ไม่กี่วันก็ทำได้กันแล้ว เนื่องเพราะว่าเวลาสภาพจิตที่ทรงฌานแล้ว การภาวนาทุกอย่างจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ เราแค่เอาสติเข้าไปคอยระมัดระวังเอาไว้ก็พอ เนื่องเพราะว่าถ้าขาดสติที่คอยกำกับอยู่ เดี๋ยวก็เผลอไผลปล่อยให้กิเลสเข้ามากินใจของเรา แล้วสมาธิที่จะพึงได้ก็พังทลายไปหมด คราวนี้เราท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติธรรมมาไม่ว่าจะพระภิกษุสมณเณรหรือว่าฆราวาส หลายท่านก็ใช้เวลานับสิบปีแล้วไม่เกิดผลอะไร ก็เพราะว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราใช้นั้นไม่ควรค่าแก่กัน อย่างเช่นว่าเราภาวนาสามสิบนาที แต่เราไปส่องเฟซไปเขี่ยไลน์เสียอย่างละชั่วโมง สิ่งที่เราทำได้ซึ่งจะสั่งสมเป็นกำลังเพื่อให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมต่างๆได้ ก็กลายเป็นว่าหกเรียเสียราชโดนใช้สอยทิ้งขว้างหมดทุกวัน จึงเป็นเหตุให้เราท่านทั้งหลายทำเท่าไรก็หาความก้าวหน้าไม่ได้ โดยเฉพาะการสนใจสิ่งต่างๆภายนอก ยิ่งสนใจมากเท่าไรโอกาสที่จะรักษากำลังใจของเราก็น้อยมากเท่านั้น เนื่องเพราะว่าสติสัมปชัญญะของเรายังไม่สมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาก็มักจะโดนรักโลภโกรธหลงชักนำไปไกลเตลิดเปิดเปิงกู่ไม่กลับ เพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่า รู้ทั้งรู้ว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไร แต่พอเราก็ไม่รีบเร่งรัดแก้ไข ทำตัวเหมือนกับคนมีเวลามาก ประมาณว่าอย่างไรเสียเราก็ยังไม่ตายโอกาสแก้ไขมีถมไป ถ้าเป็นแบบนี้เราก็อยู่ในลักษณะของผู้ประมาทในชีวิตเป็นอย่างมาก เนื่องเพราะว่าชีวิตของเราอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น หายใจเข้าไม่หายใจออกเราก็ตายแล้ว หายใจออกไม่หายใจเข้าเราก็ตายอีกเช่นกัน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าเรายังมัวประมาทอยู่ ถ้าหากว่าสิ้นชีวิตลงไปก็อาจจะขาดทุนย่อยยับ เนื่องเพราะว่าถ้าพลาดตกลงสู่อบายภูมิกว่าจะตะเกียกตะกายขึ้นมาได้บางทีก็ผ่านไปหลายกัป เนื่องเพราะว่าเราไม่ได้ทำความชั่วประการเดียว หากแต่ตลอดระยะเวลาทั้งชาติก่อนและชาตินี้ เราท่านทั้งหลายกระทำในสิ่งที่ละเมิดศีลละเมิดธรรมมามากต่อมากด้วยกัน เพียงแต่ว่าหลายท่านอาจจะถือว่าดวงดี ก่อนตายสามารถทรงอารมณ์ภาวนาได้ เมื่อมาเกิดอยู่ในภพภูมิที่ดีกลับประมาท แทนที่จะเร่งทำความดีต่อกับทอดทิ้งโอกาสนั้นเสีย กลายเป็นบุคคลที่ประมาททั้งในโลกนี้และโลกหน้า ก็คือโลกนี้ไม่สร้างคุณงามความดีใส่ตัวโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าก็ยากมาก ส่วนโลกหน้านั้นถ้ากำลังบุญของเราไม่เพียงพอก็ไม่ต้องหวังว่าจะได้ไปสู่สุคติหรือสถานที่ดี เนื่องเพราะว่ามีแต่จะโดนกำลังของบาปดึงลงสู่อบายภูมิ เราท่านทั้งหลายจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักว่าชีวิตนี้เป็นของน้อย จะสิ้นลงไปเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ ดังนั้นทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีของเรา จึงต้องอยู่ที่การเร่งรัดขัดเกลากายวาจาใจของตน เพื่อที่จะสร้างเสริมความดีความงามให้เกิดแก่ตนให้มากที่สุด เมื่อถึงเวลาเสียชีวิตลงไปก็ขอให้ไปได้ไกลที่สุด ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าพลาดลงอบายภูมิโอกาสที่เราจะได้เกิดมาในภพภูมิที่ดีก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่ามักจะโดนลงโทษทบต้นทบดอกบวกของเก่าของใหม่เข้าไปทุกรายการ บางท่านถึงขนาดต้องผ่านนรกทุกขุม ผ่านความเป็นเปรตทุกจำพวก ผ่านความเป็นอสุรกายทุกจำพวก ผ่านความเป็นสัตว์เดรัจฉานตามจำนวนชีวิตที่ได้เคยเข่นฆ่าเอาไว้ ถ้าเกิดมาเป็นคนเศษกรรมก็ยังทำให้ต้องลำบากยากจน หรือว่าพิกลพิการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ ทำให้ไม่มีกำลังใจในการสร้างเสริมความดีใหม่ๆ โอกาสที่เราจะก้าวขึ้นสู่ภพภูมิที่ดีจึงกลายเป็นของยาก ถ้าหากว่าหลุดลงไปข้างล่างแล้วโดนเขาคิดทบต้นทบดอกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โอกาสที่เราจะเกิดมาพบพระพุทธเจ้าอีกก็แทบจะสูญไปเลย เนื่องเพราะว่าโลกในแต่ละยุคไม่ใช่ว่ามีพระพุทธเจ้าตลอดไป ยังมีกับที่ว่างจากพระพุทธเจ้าจำนวนมากมายมหาศาล อย่างเช่นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระนามว่าโกณฑัญญะ เมื่อพระองค์ท่านเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วโลกว่างจากพระพุทธเจ้าไปถึงหนึ่งอสงไขยกับ กว่าที่พระพุทธเจ้ามีนามว่ามังคระจะบัติขึ้น จึงเป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลายต้องตระหนักว่าเราโชคดีเพียงไหนแล้วที่เกิดมาในโลกยุคนี้ ซึ่งหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ ผู้ใดตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงมีโอกาสที่จะได้รับผลอย่างเต็มที่ แต่ขณะเดียวกันต่อให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่มากระตุ้นเราให้เราปฏิบัติชั่วก็ละเอียดขึ้นประณีตขึ้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ครอบงำเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นจนหลับ กลายเป็นว่ายิ่งอยู่นานไปเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆที่มีขึ้นมา ก็ทำให้สมรรถนะทั้งร่างกายและจิตใจของผู้คนอ่อนแอลงไปเรื่อย เนื่องเพราะว่าพึ่งพาอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆมากเกินไป วันก่อนมีคนส่งคลิปมาให้ ที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีนแค่จะขึ้นสะพานลอยก็มีลิฟต์ให้แล้ว ก็แปลว่าแทนที่เราจะได้ออกกำลังกายขึ้นบันไดสักยี่สิบสามสิบขั้น ก็กลายเป็นแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยเหลืออยู่ ในลักษณะนี้สมรรถภาพร่างกายของเราก็จะทรุดโทรมลงไปเรื่อย ในเรื่องของจิตใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อสิ่งเร้าต่างๆมีมากขึ้น ตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัส ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มุ่งเข้าไปสู่ใจ ชอบพอก็ไขว่คว้าหามา ไม่ชอบก็ผลักไสไล่ส่ง ก่อให้เกิดกิเลสทั้งคู่ เพราะว่ารักชอบก็คือราคะ ไม่ชอบก็คือโทสะ แปลว่าเราขยับไปทางไหนก็ขาดทุนทั้งสิ้น ยกเว้นท่านที่มีปัญญาเพียงพอมองเห็นช่องว่างตรงกลาง สามารถที่จะเล็ดลอดผ่านไปได้ซึ่งก็น้อยคนนัก เราท่านทุกคนจึงต้องตระหนักถึงหน้าที่สำคัญ คือการขัดเกลากายวาจาใจของตนตามหลักไตรสิกขา ก็คือศีลคือสมาธิคือปัญญา มีแต่ต้องเร่งทำให้มากเข้าไว้ แต่ว่าหลายคนทั้งที่รู้วิธีการหมดแล้ว จัดอยู่ในประเภทดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ ก็ยังคงกระทำความชั่วอยู่ ขอให้นึกถึงพุทธภาษิตที่ตรัสเอาไว้ว่า ยามเมื่อกรรมชั่วยังไม่ส่งผลคนพาลก็เห็นเป็นของหอมหวาน แต่ถ้ากรรมชั่วนั้นส่งผลเมื่อไรคิดจะแก้ไขก็ไม่ทันเสียแล้ว เรื่องทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องที่ใครทำใครได้ไม่สามารถที่จะทำแทนกันได้ เมื่อเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเร่งรัดการปฏิบัติให้มากขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้วกระแสโลกซึ่งนำเอากิเลสที่ละเอียดหรือว่าถูกใจของเรามากขึ้นเรื่อยๆมาให้เรายึดติดหรือว่ามาหลอกล่อให้เราติดบ่วง โอกาสที่จะหลุดพ้นก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ผ่านไป สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้